เอาสบายดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องไปเที่ยวน้ำตกตาดพี่น้อง อยู่ประเทศกัมพูเจียพี่น้อง ถ่ายเทิงๆ ให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มือสิสั่นเลยพี่น้อง บรรยากาศเทิงๆ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศก่อน สวยงามพี่น้อง อยู่ประเทศกัมพูเจียเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งพุ้น ฝั่งลาวพี่น้อง ฝั่งนี้ฝั่งกัมพูเจีย ที่แนมเห็นข้างนั้นคือฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ซูมให้เบิ่งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้ำตกตาด
พามาเที่ยวอีกแล้ว มาเบิ่ง
อยู่ประเทศกัมพูเจีย บัดนี้สิพาพี่น้องเดินไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ตามมาพี่น้อง ตามมา นี่ พามาเดินหม่องตกใกล้ๆ เลยบาดนี้ ตามมาเด้อพี่น้อง หาหม่องก่อนพี่น้อง นี่ทางลงกะทรมานอยู่เด้อพี่น้อง งามบ่พี่น้อง บ่แม่นคอนพะเพ็งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือน้ำตกอยู่กัมพูเจียพี่น้อง งามบ่ หาหม่องยืนก่อนพี่น้อง หาหม่องยืนดีๆ ก่อนเพิ่น โอ้ บ่มีตากล้องสิละพี่น้อง หาหม่องยืนถ่ายวิวสวยๆ ให้เบิ่งพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ น้ำเขียวอุ้มทุ่มเลยพี่น้อง นี่คือตาดพี่น้อง อยู่ประเทศกัมพูเจียพี่น้อง น้องว่าสวยงามอยู่บ่ ลายตาเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ไปนำ นี่ซูมเข้ามาพี่น้อง ตกลงไปแล้วก็ม้วนกลับมาพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาเที่ยวพี่น้อง ซูมเข้าใกล้ๆให้เบิ่ง นี่คือน้ำตกตาด อยู่ประเทศกัมพูเชีย
เฮ็ดจั่งซี้แล้ว
หาหม่องยืนก็ยากเนาะพี่น้อง มีแต่หิน หาหม่องวางตั้งกล้องก็ทรมาน ปิบปับปิบปับเลยเด้อพี่น้องเด้อ หาหม่องถ่ายวิวสวยๆให้เบิ่งก่อน
งามแล้วบ่ งามหลาย
งามบ่พี่น้อง บรรยากาศน้ำตกตาด
บ่ได้มีอีหยังเลย มาถ่ายรูปบ่ติด
พี่น้องว่าสวยงามอยู่บ่ หาหม่องหิน หม่องหินบังก่อนพี่น้อง หาหม่องนั่งดีๆ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ พระครูบาพระสงฆ์ก็มาเล่นพี่น้อง หาหม่องนั่งก็ยากเนาะพี่น้อง หม่องยืนหาวิวดีๆ หาที่ก่อนพี่น้อง หาที่ยืนดีๆก่อน ย้านตกลงหน้าผา
บ่เอาผู้เดียวแล้วก็ 60,000 เลยเนาะ
หาที่หาหม่องพื้นที่ถ่ายดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ใจเย็นๆพี่น้อง ใจเย็น หาหม่องยืนดีๆก่อน นี่ ยังทรมานเด้เนาะ ถ่ายนำหาหม่องนำ
ไปเที่ยวครั้งหนึ่งของชีวิต ครั้งหนึ่งของชีวิต
อ้าว ได้ที่แล้วพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ตกลงมาก็มาวนหม่องนี้พี่น้อง ตกไปหม่องนั้นอีก น้ำเขียวพี่น้อง หวาดไปเทิงๆหน้าผาพี่น้อง
เบิ่งน้ำหมุน
ตกสวยบ่พี่น้อง
หมุนเบิ่ง
บรรยากาศ
ลงมาแล้วก็หมุนนี่ งามแท้งามว่า
ไหลแฮงพี่น้อง ไหลแล้วก็ม่วนเนาะพี่น้อง
มาหมุนให้เบิ่งอีกพี่น้อง
งามบ่พี่น้อง ส่วนทางเทิงแฮงสวยพี่น้อง
งาม งามแฮง งามแฮง
ได้หม่องยืนดีแล้วพี่น้องมาเนี่ย
โตนมาแต่เทิงพุ้น โตนมาแต่
สวยงามพี่น้อง
แล้วก็มาหมุนให้เบิ่งอยู่
สิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้พี่น้อง ทางเทิงมีแต่เกาะตลอด
อยู่ว่าผู้บ่าวก็มาเที่ยว
ทางฝั่งนั้นพุ้นฝั่งลาวพี่น้อง อยู่ว่าครูบาก็มาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตกที่สวยงามเพิ่น อยู่ประเทศกัมพูเชียเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นอยู่ประเทศลาวเด้อ ประเทศกัมพูเชีย
นี่อยากให้พี่น้องเห็นตัวนี้ อยากให้พี่น้องเห็นตัวนี้ นี่งามแท้งามว่าเด้อพี่น้อง
น้ำตกสวยพี่น้อง
มาตั้งแต่พุ้นมาหมุน
หาเที่ยวหาชมได้พี่น้อง
หมุนแล้วบ่แล้ว มาหมุนอยู่นี่แล้วบ่แล้ว ไปโตนลงอีกพักหนึ่ง
ไหลแฮงขนาดพี่น้อง ตกม่วนมาหม่องนี้ ม่วนมาหม่องนี้พี่น้อง ม่วนมาหม่องนี้ก็ไหลลงลุ่มอีก พี่น้อง ไหลแฮงขนาด งาม งาม งามพี่น้อง งาม ผมเป็นสวยพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพไปกัน ตกสวยดี พี่น้อง สวยงามบ่เจ้าว่าพี่น้อง นี่ อู้ ทางเทิงแฮงงามพี่น้อง พุ้นพี่น้อง อู้ ตกแฮง ชอบจั่งใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ